ย่างเล่น เซ็นเตอร์พลาซาเนาะ เซ็นเตอร์พลาซาของอยู่อุดรธานี เราก็สิไปหาซื้อเนาะ ซื้อหยังบ่รู้แหละ เลาะไป เลาะไปเลาะไป บางทีมีแนวถูกใจ ลืมเอาแนวตั้งกล้องมา อันนี้เป็นจุดศูนย์กลางของอันนั้นเนาะ อาหารแล้วก็สินค้าต่างต่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทอาหารเนาะ ประเภทเครื่องเนาะ ใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้สอยเรือนครัว เครื่องกินเนาะ บ่ว่าจะเป็นเครื่อง โอ้ หลากหลายอย่าง เขาเจ้าขายเบิดทุกชนิดดอก บ่ว่าจะเป็น อ่า สินค้าประเภทอันนั้น เครื่องสอกเครื่องเสียงก็มีเบิดเนาะ ก็มาบ้านเพิ่นก็ดูดีเนาะ มัน มันต่างจาก สปป.ลาวเราหลายเนาะ สปป.ลาวเราก็สินค้ามันก็มีคือกันเนาะ แต่ว่ามันมีน้อยเนาะ บ่คือบ้านเพิ่นเนาะ โอเค เห็นบ่ อาหารเป็นตาแซ่บแซ่บ พันปลาย โอ้ อ้ายบอสเพิ่นไปไสแล้ว อ้ายบอสเพิ่น สบายดีเด้อ สบายดีทุกคนคนเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาเที่ยวไทยเด้อ เราก็มาเลาะเบิ่งเนาะ เลาะเบิ่งว่า เออ บ้านเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ อืม บ้านเราเป็นแนวใดก็สิ สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี ทักทาย Hello Good ตอนนี้ประมาณจักโมงวะ ตอนนี้ประมาณสิบห้าโมง ป๊าด ถั่วเรียน นะ โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษระดับโลกเปิดแล้วที่ชั้นสี่ อันนี้เป็นบ่อนเรียนภาษา อืม เราก็มาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน โซนนี้เป็นโซนหยังน้อ เราก็เลาะเบิ่งเบิดเบิด ไปทั่ว โอ้ นี่สินค้าประเภทเครื่องนุ่งห่มนะนี่ ประเภทเครื่องนุ่งเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี ก็สามารถติดต่อ สามารถมาเล่นมายามได้เด้อ อยู่อุดรเนาะ ตอนนี้เนาะ อยู่จังหวัดอุดร อุดรธานี ถ้าผู้ใดอยู่เบิ่งคนจังหวัดอุดรก็สามารถทักทายสบายดีได้เด้อ อ๋อ เป็น เป็นมื้อแรกหรือว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้เนาะ ที่มา อ่า ที่มาข้ามฝั่งไทยเนาะ ที่มาเล่น ที่มายาม ที่มาเที่ยวเนาะ ก็เห็นแปลกแล้วก็เห็นน่าประทับใจ interesting หลายอย่างเนาะ สำหรับ อ่า เมืองไทยเรา ประเทศใกล้เคียงเรา อ่า เป็นบ้านหรือว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจหลายเดะ อืม สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี Hello สามารถทักถามสามสบายดีได้เด้อ อ่า เราเป็นคนลาวเด้อที่มาเที่ยวเนาะ ที่มาเที่ยว ที่มาเที่ยวเมืองไทย อ่า ไปสายเดี่ยวเดะ เราสายเลาะเนาะ เราก็มาเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศเป็นแนวใดเนาะ มาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง โอ้ อันนี้เป็น ผ้าเสื่อ อืม เนาะ เป็นผู้สาวบ่ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะมื้อนี้เนาะ เนื่องจากว่ามัน เราฟ้าวมาแหน่เนาะ บ่ เรา เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจที่จะข้ามมาแบบมาเล่นหั้นนะ อ่า ข้ามมาเรียนเนาะ มาอบรม มาประชุมเนาะ ขึ้น conference เอ่อ มาฟัง topic หรือว่า conference อยู่ โอ้ เสื้องามเนาะ ขอนแก่นเนาะ ก็เลยฟ้าวมา มื้อหน้าคันสิ อั่น ก็สิเอาอันนั้นมาเนาะ โอ้ เครื่องงามเดะ อืม แต่ว่าราคาอยากค่อนข้าง อืม เครื่องงาม เครื่องงาม ป๊า พันสี่ สบายดีเด้อ สบายดี ทักทายสบายดีกันได้เด้อ สามารถเขียนในกล่องคอมเมนต์ได้เด้อ อืม อืม เกิบงามเนาะ เซลเท่าใดน้อ สองพันห้าร้อย อืม ปะโถ เกิบ ราคาสองพัน สองพันพู้นแม่น เจ็ดร้อย สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ อยู่จังหวัดไหน ไหนเอ่ย อยู่จังหวัดไหนครับ อยู่จังหวัดไหนสามารถ อ่า สามารถคอมเมนต์ได้เด้อ สามารถถามได้เด้อ ก็เนี่ย เราก็สิขึ้นเทิงเนาะ ขึ้นเทิงเบิ่งว่า เออ โซนบรรยากาศเบื้องเทิงเป็นแนวใดเนาะ เราก็มายามเบิ่งเนาะ โอ้ อยู่เทิงเป็นแนวใด อ้อ อยู่เทิงมีแต่บ่อนเล่นเกมเว้ย ราชิมาครับ โอ้ สวัสดีราชิมาครับ อยู่จังหวัดราชิมา อันนี้อยู่อุดรเด้อ อุดรธานี อุดรธานี มาหลิ้นอุดรเด้อ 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 เราก็ อือ เนาะ มีบ่อนเล่นหลายเนาะ โอ้ อันนี้เป็นบ่อนเล่นเด็กน้อยเนาะ มียนต์ มีรถ มีหยังให้ขับ โอ้ มีครบ โอ้ คักคักคัก คักเนาะ อันนี้เป็นชั้น มาเบิ่งเด็กน้อยเล่นเนาะ ไอ้ มาเบิ่งเขาเจ้าเล่นรถ อ่า สบายดีเด้อ มีคนลาวเบิ่งบ่น้อ คันมีคนลาวเบิ่งก็สามารถทักทายสบายดีกันได้เด้อ อันนี้เป็นบ่อนเล่นเด็กน้อยเนาะ โอ้ คักเว้ย นี่ชั้นห้าเนาะ ซื้อบัตรทางนี้เพิ่นว่า ซื้อบัตรเข้าไปเล่นเนาะ ก็สามารถเบิ่งเขาได้เลย อืม นี่เป็นบ่อนนวดเนาะ ผ่อนร่างกาย เราสามารถนวดได้เนาะ Fun City โอเค เราก็สามารถลงทางนั้นก็ได้เนาะ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ ผู้ใดอยู่ สปป.ลาว หรือฝั่งอุดร ก็สามารถทักทายสบายดีกันได้เด้อ สบายดีคือเก่าเด้อ เนาะ สามารถทักทายสบายดี อันนี้เป็นชั้นห้าเนาะ ลงไปก็ชั้นสี่เนาะ ในบ่อนเบิ่งหนังเนาะ เออ บ่อนนี้ Netflix เราก็เป็นคนบ่มักเบิ่งหนังปานใดเนาะ เราก็สิลงไป เนาะ ตอนนี้กำลังลงเด้อ อืม บรรยากาศอยู่นี่ก็ เดี๋ยวว่างว่างสิพาไปเบิ่งอยู่ลาวเด้อ สปป.ลาว นะ แต่ว่างว่างจะพาไปเที่ยว สปป.ลาว ว่าตลาดลาวมัน เอ่อ เซ็นเตอร์พลาซาของลาวเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง มันต่างกันตรงไหนกับ อยู่ที่ฝั่งไทยมันต่างกันไหมหรือยังไงเนาะ มันก็ไม่ ต่างกันก็ไม่เยอะนะ ส่วนหลายก็ ประเภทเครื่องเนาะ เครื่องก็มีราคาถูกมาก ราคาแพง ราคาอยากกะ อืม แต่ สปป.ลาว ฝั่งลาวก็ราคาอยากค่อนข้าง สูงเนาะ อืม ตอนนี้เราก็ท่า นั่งท่าอ้ายเพิ่นเนาะ ปัจจุบันนั่งท่าให้อ้ายเพิ่นมา โอ้ อืม อ่า เราสิขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ใกล้จะเบิดแล้ว บ่มีที่สาก บ่ได้เอาสายสากมาเนาะ ก็เลยขอ จบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบใจเด้อ